เฮ้ยล่ะมันไปไสล่ะฮะ ปัดโธ่ เงิน100เดียวมันก็ ขอแล้วมันยังบ่ให้วะฮะ โอ้ยมาศูนย์คักแท้ เห็นหลังไว้แวบแวบแวบ ปัดโธ่ขอเงินมื้อใดก็บ่ให้จักเทื่อนี่แหมมันแห่ตาเฮาไปหาลักอยู่ลักกินคักแท้ ยิ่งตอนนี้นะกล้องวงจรปิดหังเลยหลายอยู่หาลักก็บ่ได้ ปัดโธ่ พอนี่มึงเด้อมึงอย่าให้กูเห็น เห็นแล้วกูสินำมึงคักๆให้มึงกันนะทางใดหรอก เฮ้ยบ่ได้แก้เลยมื้อนี้มึงสิฮอดไส มีมันมาขอเงินอีกแล้วบอกลูกโอ๊ยหาหมุงลี่ก่อนโอ๊ยตาย อย่าเห็นเด้ออย่าเห็นเด้อ เฮ้ย เฮียนใดมีลูกเป็นจังซี่ คือสิลำบากอยู่เนาะพี่น้อง เฮ้ย อย่าเห็นเด้ออย่าเห็นเด้อ
มึงออกมา
ให้มันผ่านไปก่อนให้มันผ่านไปก่อน
เท่าๆนี่ปะโธ่มึงสิแล่นลี้กูดิ
มึงไปไป
มึงถึงไหนสิกล้าแล่นลี้กูคันบ่ออกมากูสิขายเบิดเลย
เฮ้ย ขวานก็แม่นซะมันถือขวานใหญ่คัก
ข้าวเปียกข้าวสารเครื่องสูบน้ำกูสิขายเบิด
บ่ให้มันบ่ มึงบ่ให้มันบ่ เออ บ่ให้มันบ่ นี่ มึงบ่ให้กูสิเอาไปขายขายแม่นมันสุดแนวอยู่นี่ล่ะ มึงยังเห็นปัดโธ่ห่วย สาวพรเห็นไหม ปัดโธ่ปัดโธ่มันใส่หลัง แม่นไปขายหมดนี่ขายแม่นหมดสุจังอยู่นี่ โอ้ยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อสาธุเด้อยายมันเห็นผู้ขาเด้อ ยากแต่น้ำลูก แต่ละมือแต่ละเว้นมันมาขอแต่เงิน บ่ได้มันก็ขอขวานไล่ขามา มันเมื่อยมาหอดใส่แล้ว โอ้ยหลีดีดีดีกันมันสิเห็นบ่เนาะนี่เนาะ เฮ้ย ได้ยินแต่เสียงมันมาแล้ว โอ้ยหลีดีๆกันนะ ได้เงินมากก็เอามาแก้ซ้ำนี่ล่ะ เว้าไปแล้วเฮาก็ ใหญ่เป็นบ่าวซ้ำนี่แล้วเป๋งคือบ่หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน หาเอาลูกเอาเมียมันสิบ่ดีบ่ สิมาหาลักอยู่ลักกิน เป็นโตปัญหาของสังคมอยู่พ่อซ้ำนี่บ่ บางเที่ยก็เหลือโตนอีพออยู่เด้ เราก็อยู่แบบหวาดระแวงหลบๆซ่อนๆไทบ้านไทเมียงเพิ่นก็เว้าให้เพิ่น เฮ็ดจั่งใดได้น้อ บ้า ตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าเฮาสิเลิก ตั้งใจทำมาหากินดีกว่า ไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานสิบ่ดีบ่ รับจ้างตัดอ้อยก็มื้อละ200-300ไป400ไปมันก็สิบ่ดีบ่ เอา ตัดสินใจแล้วเลิก สิบ่เฮ็ดให้พ่อลำบากใจอีกแล้ว มีโอกาสเห็นเพิ่นเดี๋ยวเฮาจะต้องไปขอโทษเพิ่น มื้อนี้ ขอทิ้ง เรื่องเล่าวชีวิตที่บ่ดีในมื้อนี้ทิ้งไปให้หมดเลย
Wow.